มีประเด็นหนึ่งก็กลายเป็นดราม่าที่ต้องมีการชี้แจงกันยกใหญ่เลย เรื่องงบประมาณในการทำงานนะครับของผู้ว่าคนใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ท่านดรสามารถราชพลสิทธิ์นะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ของตนเองนะครับโดยพูดถึงประเด็นเรื่องงบประมาณบอกว่าสองงบกทมปีหกห้า เหลือให้ผู้ว่าชัชชาติใช้เท่าไหร่นะครับท่านก็แจกแจงว่างบประมาณมีกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างแต่ประเด็นที่สื่อหยิบมาเล่นก็คือ มีงบเหลือแค่เก้าสิบสี่ล้านบาทเอง
เก้าสิบสี่ ล้านกับการทำงาน ตามงบปี หกห้า แล้วมันจะได้อะไรคะเนี่ย
อ่าคือคนก็มานั่งนับดูใช่ไหมคุณนันทิยาหนึ่งก็คือนี่เดือนอะไรมิถุนา
ค่ะ มิถุนา
กรกฎาสิงหากันยาอีกสี่เดือน
อีก สี่ เดือนงบ เก้าสิบสี่ ล้านเนี่ยพอไหม
อ่า พอหรือเปล่ากับนโยบายต้องสองร้อยกว่าข้อเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ร้อยวันที่ทำให้เสร็จในหลายๆเรื่องเนี่ยนะคนก็บอกโอ้โห คือพอเห็นข่าวแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็รู้สึกว่าโอ้ผู้ว่าคนเก่าใช้เงินหมดเลย
ไปด่า
ไปด่าคุณอัศวินโอ้โหดูสิ
ว่าไม่เหลือเงินเลย
ไม่เหลือเงินให้คนใหม่มาทำงานเลยนะครับคือจริงๆเรื่องงบประมาณเนี่ย มันไม่ใช่ดูกันง่ายๆขนาดนี้มันเป็นเรื่องรายละเอียดมันเป็นเรื่องวิธีการงบมันมีงบเหลือจ่ายงบสะสมอะไรต่างๆก็คือถ้าคนไม่เข้าใจก็คือจะนึกไม่ออกนะ
อืม